สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ นี่แหละครับ ชีวิตของซุปเปอร์สตาร์รากหญ้าของเรานะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถึงน้องจะมีชื่อเสียงโด่งดังแค่ไหนนะครับ เป็นซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจมหาชนแต่ว่าน้องก็ยังคงใช้ชีวิตที่เรียบง่ายเป็นตัวตนของตนเองดังเดิมนะครับ จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่กระแทกใจของบรรดา เอฟ ซี ต่างๆนะครับปักลงกลางใจของบรรดา เอฟ ซี ที่ได้เห็นชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่วันแรกจนปัจจุบันนะครับทำให้บรรดา เอฟ ซี ต่างๆนี่รักน้องอย่างมากเลยนะครับที่ศิลปินผู้โด่งดัง ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับแต่ก็ยังใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแบบสาวไทยบ้านดังเดิมนะครับ ผมไปเจอเพจของข่าวลูกทุ่งเนาะโพสต์แคปชั่นบอกว่า แฟนแฟนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำชื่นชมสนั่นโซเชียล เมื่อเห็นภาพติดดินของอีล่าหมอลำสาวน้อยร้อยล้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่แม้เธอจะโด่งดังระดับประเทศได้เล่นหนังเรื่องแรกคายอ้อ ได้มาลัยคืนละระดับแสน แต่ก็อยู่ง่ายกินง่ายไม่ลืมที่มาของตนเอง ล่าสุดมีภาพอุ๋งอิ๋งนั่งจับเสียม ขุดหาหอยอยู่กลางทุ่งกลางบึง ที่น้ำแห้งกับแม่หน่อย ติดดินทำตัวง่ายๆไม่ต้องถือตัวถือตนใดๆแม้จะเป็นหมอลำดังสุดๆไปแล้วแต่อุ๋งอิ๋งก็ยังใช้ชีวิตปกติธรรมดา เป็นสาวไทยบ้านทั่วไป เช้านี้ก็ยังนั่ง คั่วหอยกับแม่หน่อยอยู่กลางทุ่งเลย นี่คือแบบอย่างที่ดีที่ผู้เฒ่าผู้แก่พ่อแม่รวมถึงบอสโจยมนินทร์บอกไว้ดังแค่ไหนก็อย่าลืมที่มาเด้ออีลานะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนะครับ ที่น้องอุ๋งอิ๋ง ไป ปรากฏตัวที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงวันแรกที่ออดิชั่นนะครับ ตั้งแต่วันนั้นจนปัจจุบันนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ยังเป็นคนเดิมนะครับบรรดา เอฟ ซี ทุกๆท่านเวลาที่น้องอยู่บนเวทีทำหน้าที่ของตนเองนะครับดั่งนางฟ้าราชินีหมอลำเลยนะครับ แต่เวลาน้องอยู่ส่วนตัวอยู่แบบ เลิกงานเนาะอยู่หลังเลิกงานอ่ะ น้องก็จะอยู่จะใช้ชีวิตแบบบ้านๆนะครับไปตลาดเดินกับแม่หน่อยต้องแต้งต้องแต้งนะ ติดดินนะครับเป็นศิลปินเพียงคนเดียวนะครับที่ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายดังเดิมนะครับ ถึงน้องจะดังโด่งดังแค่ไหนน้องก็ไม่เคยถือเนื้อถือตัวถือว่าตนเองโด่งดัง นะครับยังเป็นที่รักของบรรดา เอฟ ซี ต่างๆนะครับที่ได้เห็นน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่วันแรกนะครับจนปัจจุบันนี้ น้องก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นเด็กที่ใสซื่อ ชีวิตที่ธรรมดาแต่มีความสุขมากๆบนเวทีก็คือดาวลงเวทีก็คือลูกสาวแม่หน่อยพ่อเอกตัวน้อย ที่ติดแม่มากๆเป็นซุปตารากหญ้าฟ้าประทานจากวันแรกถึงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่เห่อเหิมลำพองตน ให้คนชังเป็นซุปตาดังคับฟ้าน่าชื่นชมนะครับ เอฟ ซี ดังคำโบราณเพิ่นว่า ตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อย นี่แหละครับวิธีของคนขยัน คนสิ มีไปหน้านะครับชีวิตบ้านๆของ ล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ สุดยอดมากๆนะครับบรรยากาศยามเช้าใช้วิถีชีวิตแบบบ้านๆเมื่อกลับมาพักผ่อนที่บ้านตาฮักแท้ลูกสาวซุปตาน้อยอุ๋งอิ๋ง ซุปตาบ้านๆแบบบ้านๆธรรมดานะครับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นศิลปินที่น่าชื่นชมที่สุดในยุคนี้ ดูเธอปฏิบัติตัวสิเสมอต้นเสมอปลายไม่มีคำว่าออกนอกลู่นอกทาง ใครก็อยากได้นางมาเป็นลูกรวมทั้งผมด้วยนะครับในยุคนี้หาเด็กแบบนี้ยากจริงๆเลยนะครับศิลปินในสมัยนี้นะครับบางคนนี่ พอเจอแสงสีเสียงนะครับ ความโด่งดังตื่นความโด่งดัง บางครั้งเผลออาจจะลืมตัวลืมตน ลืมกำพืชตนเองนะครับหลงไหลใคร่ดีกับแสงสีจนลืมตัวลืมตนใช้เงินฟุ่มเฟือย ในที่สุดก็ หมดพอหมดงานนะครับก็ไม่มีเงิน เพราะว่าหลงผิด ใช้ชีวิตที่หรูหราเกิน คือลืมตัวพูดง่ายๆนะครับแต่สำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วไม่มีนะครับเด็กคนนี้เสมอต้นเสมอปลาย ผมคนหนึ่งที่ไม่เคยติดตามศิลปินคนไหนขนาดนี้เลยนะครับพอมาเจอลูกสาวไม่แปลกใจทำไมหลงรักและเอ็นดูและติดตามตลอดตามดูแทบทุกเวที อยู่จนจบงานส่งขึ้นรถตู้ทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรดา เอฟ ซี ต่างๆที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ นี่แหละครับบรรยากาศของความอบอุ่นความสุขเรียบง่าย เห็นแล้วมีความสุขที่สุด มักที่น้องเป็นแบบนี้ไม่เคยคิดว่าเจ้าของดังอยู่แบบใดก็อยู่แบบนั้นไม่เคยโอ้อวดตัวเจ้าของทำแบบนี้ไปตลอดนะลูกให้เป็นตัวของตัวเอง นี่แหละครับชีวิตศิลปินรากหญ้า เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับศิลปินรุ่นใหม่ๆเนาะที่เข้ามาเป็นหมอลำนะครับเมื่อมีชื่อเสียงโด่งดังก็รีบเก็บเงินเก็บทองเนาะอย่าไปฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ใช้เงินโดยไร้สตินะครับ คนเราชื่อเสียงโด่งดังมันไม่ใช่มีตลอดเวลาเนาะมันต้องเก็บสะสม โชคดีจริง ๆ ที่ น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มีแม่น้อยคอยดูแลเงินทองนะครับ เก็บทุกบาททุกสตางค์ทุกวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ไม่เคย ที่จะพกเงินเลยนะครับ ไม่พกเงินติดตัวเลย เวลาจะกินของก็ขอตังค์ที่แม่ เวลาอยากกินของกินอะไรก็ขอตังค์แม่นะครับ ซื้อไปเซเว่น ซื้อของก็ขอเงินจากแม่ หรือบางครั้งก็ขอเงินจากพ่อเอกนะครับ เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งไม่เคยพกเงินเลยนะครับ ไม่แปลกใจเลยนะครับ ว่าทำไมบรรดา เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วประเทศถึงได้รักน้องอุ๋งอิ๋งมากมายถึงเพียงนี้นะครับ support คอยให้กำลังใจตลอดนะครับ ไม่ว่าจะมีกิจกรรมใดๆก็ตามบรรดา เอฟ ซี ต่างๆ ก็จะร่วมกัน support นะครับ ศิลปินรากหญ้าเพียงคนเดียวนะครับ ที่ไม่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนใคร นับจากนี้อีก สิบ ปีข้างหน้า ยี่สิบ ปีข้างหน้าก็ไม่มีใครที่จะเหมือนกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนนี้ได้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน